หลักฐานทางโบราณคดีใหม่ปี 2025-2026 การค้นพบกระดูกสุนัขในรัฐ阿拉สกาบ่งชี้ว่าสุนัขเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์มานานกว่า 12,000 ปีครับ ซึ่งเก่าแก่กว่าที่เคยบันทึกไว้ในทวีปอเมริกาถึง 2,000 ปี โดยเฉพาะ ระบบส่งสัญญาณที่เรียกว่าออกซิโทซินฮอร์โมนแห่งความผูกพันที่หลั่งออกมาทั้งคนและสุนัขเมื่อมีการสบตาหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกัน งานวิจัยในปี 2024 ถึง 2026 ยืนยันว่า สุนัขไม่ได้เข้าใจแค่โทนเสียง แต่เข้าใจความหมายของคำได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ โดยพวกมันจะมีภาพในหัวที่เรียกว่า mental expectation เมื่อได้ยินชื่อสิ่งของที่คุ้นเคย การเลี้ยงสุนัขช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและภาวะซึมเศร้า โดยสุนัขให้การสนับสนุนทางอารมณ์ได้เทียบเท่าหรือมากกว่าคนในบางกรณี เนื่องจากไม่มีความขัดแย้งทางสังคม เจ้าของสุนัขมีแนวโน้มที่จะออกกำลังกายตามเกณฑ์มาตรฐาน การศึกษาปี 2026 พูริน่าได้ให้ทุนวิจัยเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสัตว์ในสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่นการฟื้นฟูจากภาวะบอบช้ำทางจิตใจ ที่เรียกว่าเป็น trauma recovery เพื่อนำข้อมูลมาใช้สนับสนุนสุขภาพของผู้คนในวงกว้าง